จากความรู้ หก หัวข้อที่ผ่านมา ทำให้เราได้รับความรู้และเข้าใจแล้ว ว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลง การแปรปรวนของสภาพอากาศ ปัญหาโลกร้อน ดินเสื่อม ระบบนิเวศถูกทำลาย หากเราปล่อยผ่านหรือเพิกเฉย จะส่งผลตามมาในระยะยาว แต่ถ้าหากเกษตรกรหันมาศึกษาเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนการผลิตพืช ด้วยเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟู แทนการทำเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม ที่มุ่งเน้นให้ได้ผลผลิตสูงสุดเป็นหลัก ทำให้เกิดการใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมี สารกำจัดวัชพืช ยาเคมีเพิ่มขึ้น ปรับเปลี่ยนมาเป็นการทำเกษตรกรรมแบบเชิงฟื้นฟูค่ะ ในหัวข้อนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรวางแผนและสังเคราะห์ข้อมูลจากการเปลี่ยนแปลงกาแฟแบบดั้งเดิม มาเป็นการปลูกกาแฟด้วยเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟู
ปัญหาการผลิตกาแฟค่ะ ที่พบจากการออกพื้นที่สอบถามเกษตรกร และทำแผนการผลิตกับเกษตรกรนะคะ พบเจอปัญหา ห้า ด้านค่ะ ก็คือ หนึ่ง ต้นทุนการผลิตสูง เช่น ปุ๋ยเคมีแพง ค่าแรงสูง สารเคมีกำจัดโรคพืชหรือแมลงสูงค่ะ สอง ขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากคนหนุ่มสาวในในปัจจุบันนี้ค่ะ เข้ามาทำงานในเมืองเยอะ เกษตรกรส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นเกษตรกรที่สูงวัยนะคะ สาม สุขภาพดิน เช่น ดินเสื่อม การพังทลายของหน้าดิน โครงสร้างของดิน ในการกักเก็บน้ำในดินนะคะ เป็นผลทำให้ ต้นพืชของเราเนี่ย ไม่สามารถดูดน้ำในดินได้ เนื่องจากโครงสร้างดินของเราเนี่ยเสื่อมสภาพ สี่ โรคและแมลงนะคะ หลักๆเลยก็คือจะมีเพลี้ยแป้ง หนอนเจาะเมล็ด มอด หนอนกินใบ ถ้าเป็นโรคที่สำคัญก็คือโรคราสนิมนะคะ ห้า ผลผลิตน้อย ก็คือ ดั้งเดิมเนี่ยกาแฟอาจจะใช้พันธุ์ไม่เหมาะสมกับพื้นที่นะคะ เนื่องจากขาดความรู้ในเรื่องของการคัดเลือกพันธุ์ แล้วก็ปัจจุบันคือจะพบเจอในเรื่องของสภาพอากาศภาวะโลกร้อนนะคะ เป็นผลทำให้การติดผลของเมล็ดกาแฟเนี่ยน้อยนะคะ แล้วก็อีกประเด็นสำคัญก็คือการใส่ปุ๋ยไม่ตรงต่อความต้องการของต้นกาแฟของเราค่ะ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในส่วนของการแก้ปัญหาการวางแผนการปฏิบัติด้วยเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูเพื่อเข้าสู่การเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟนะคะ จะเห็นว่าเกษตรกรนั้นมีปัญหามากมายเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งท้อไปนะคะ ในส่วนของเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟู ก็จะมีแนวทางการแก้ปัญหา เพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นสามารถปลูกกาแฟ และก็มีกำไรนะคะ สูงๆด้วยค่ะ ซึ่งปัญหาที่เกษตรกรเจอมานะคะ ก็แบ่งเป็น สาม หัวข้อหลักๆด้วยกัน ก็คือเรื่องแรกค่ะ ในส่วนของปัญหาเกี่ยวกับกาแฟโดยตรงนะคะ กาแฟที่เกษตรกรปลูกนะคะ ก็จะ เป็นเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นปัญหามากๆนะคะ เพราะว่าบางปีผลผลิตแทบจะไม่มีเลย หรือว่ามีน้อยมาก เกษตรกรก็คือไม่มีรายได้ค่ะ เกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนะคะ ก็มีการแก้ปัญหาโดยการส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะ มีการปลูกพืชที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบบวนเกษตร แบบผสมผสานนะคะ ก็คือมีการปลูกพืชที่หลากหลายชนิด เพื่อที่สำคัญเลยก็คือเกษตรกรจะได้มีรายได้จากพืชอื่นๆเข้ามานะคะ และนอกจากนี้แล้วการที่ปลูกพืชหลายๆชนิด ก็จะช่วยทำให้ สภาพแวดล้อมในบริเวณนั้นดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำ ในเรื่องของดินนะคะ เมื่อสภาพแวดล้อมดี สิ่งที่ตามมาก็คือเราสามารถที่จะเลี้ยงในส่วนของแมลงเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงผึ้งโพรง การเลี้ยงชันโรง สามารถเก็บน้ำหวานไปจำหน่ายเพิ่มรายได้ และแมลงเศรษฐกิจเหล่านี้สามารถที่จะช่วยผสมเกสรให้กับพืชอื่นๆภายในแปลง ทำให้ผลผลิตของพืชอื่นๆ และกาแฟของเรา มีผลผลิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาก็คือในส่วนของอายุต้นกาแฟที่มีอายุเยอะหรือว่าปลูกไปแล้วไม่ได้ผลผลิตเจอโรคนะคะ อ่อนแอต่อโรค ก็มีในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ ถ้าหากว่ากาแฟมีอายุเยอะ เราก็จะแนะนำให้มีการทำสาวนะคะ หรือว่าตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะฟื้นฟูให้สภาพต้นนั้นมีความสมบูรณ์แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หรือในเรื่องของการเปลี่ยนยอดนะคะ ถ้าหากว่าปลูกไปแล้วปรากฏว่าผลผลิตไม่ดีนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนยอดโดยการนำพันธุ์ที่ดีขึ้นมาปรับเปลี่ยนยอดเพื่อที่จะได้ต้นกาแฟที่ มีผลผลิตที่ดีนะคะ แล้วก็มีคุณภาพด้วยค่ะ และปัญหาในข้อที่สองนะคะที่เจอนะคะ ก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ สภาพแวดล้อมมีความแปรปรวนอย่างมาก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกนะคะ เดี๋ยวแล้ง ซึ่งสิ่งที่ตามมานั้นก็คือในเรื่องของโรคและแมลงศัตรูพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่กวนใจเกษตรกรมากๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะกำจัดยังไงนะคะ เมื่อเกิดโรคเกิดแมลงขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผลผลิตเสียหาย คุณภาพก็ไม่ได้นะคะ ขายก็ไม่ได้ราคา ในส่วนของเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนะคะ เราก็จะแนะนำให้เกษตรกรนะคะ มีการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีที่ผสมผสานนะคะ โดยการที่เกษตรกรนะคะ จะต้องรู้ว่าศัตรูพืชเหล่านั้นนะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นศัตรูที่สำคัญของกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่สำคัญอย่างเช่นว่าเป็นเชื้อรานะคะ ราสนิมที่เป็นโรคประจำของกาแฟ ถ้ามีความชื้นสูงๆเมื่อไหร่ โรคราสนิมก็จะมาแล้วนะคะ ในส่วนของแมลงนะคะที่สำคัญอย่างเช่นว่าเป็นมอดเจาะเมล็ด มอดเจาะผล มอดเจาะลำต้นนะคะ เพลี้ยแป้ง หรือแม้กระทั่งเพลี้ยหอย ซึ่งแมลงเหล่านี้ก็จะเป็นแมลงที่เป็นตัวสำคัญที่ทำลายต้นกาแฟนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเกษตรกรรู้ว่าแมลงหรือว่าโรคเหล่านี้จะเข้าทำลายต้นกาแฟเมื่อไหร่นะคะ ก็คือเรารู้เวลาเราก็สามารถที่จะป้องกันไว้ล่วงหน้าได้นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะในส่วนของการกำจัดศัตรูพืชนะคะ ในเรื่องของสามถูกนะคะ ก็คือถูกเวลา ถูกชนิด แล้วก็ถูกวิธี ซึ่งหมายความว่านอกจากเราจะรู้ว่าเวลาที่ศัตรูพืชจะเข้ามาทำลายเมื่อไหร่นะคะ เราต้องรู้ว่าชนิดที่มาทำลายนั้นคือตัวไหน เราก็จะได้รู้ยาหรือว่าวิธีการที่จะป้องกันกำจัดได้อย่างถูกต้องนั่นเอง ถ้าเป็นแมลงนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้ในส่วนของเชื้อราบิวเรีย ซึ่งเป็นเชื้อราตัวดีที่ใช้ในการกำจัดแมลง โดยที่เกษตรกรนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมี ซึ่งก็จะเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของการใช้สารเคมี และทำให้เกษตรกรสามารถผลิตกาแฟได้อย่างปลอดภัยด้วยค่ะ และปัญหาข้อที่สามนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักที่เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟเจอนั่นก็คือในเรื่องของการจัดการดิน การจัดการปุ๋ย และในเรื่องของน้ำนะคะ ซึ่งปัญหาที่เจอก็คือเกษตรกรยังไม่เข้าใจนะคะ ว่าต้องใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ ต้องใส่มากแค่ไหนถึงจะพอ บางครั้งใส่ตามความรู้สึกนะคะ อยากจะใส่เมื่อไหร่ก็ใส่ ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือว่าอาจใส่ไปแล้วพืชอาจจะไม่ได้นำไปใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็เป็นการเพิ่มต้นทุนนะคะ โดยที่ไม่จำเป็น สิ่งที่จะทำได้นะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรด้วยเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนั่นก็คือให้เกษตรกรนะคะ มีการตรวจวิเคราะห์ดิน เก็บดินนะคะ ไปส่งตรวจวิเคราะห์ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าดินของเรานั้นมีสภาพเป็นอย่างไรนะคะ ดินมีปัญหาตรงไหน เอ็น พี เค หรือว่าธาตุอาหารหลักพอไหม ธาตุอาหารเสริมพอไหม ถ้าหากว่าเราทราบว่าธาตุตัวไหนขาดไป หรือไม่เพียงพอหรือมากเกินไปนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเข้าไป หรือว่าลดปริมาณการใส่ได้ โดยที่ต้นทุนของเราก็จะลดลงด้วยนะคะ นอกจากนี้การวิเคราะห์ดินนะคะ ก็ยังทำให้เราได้ทราบถึงลักษณะของดินอย่างเช่นค่า พี เอช นะคะ ซึ่งมีความสำคัญมากๆ ถ้าหากว่าค่า พี เอช ไม่เหมาะสม เป็นกรดเป็นด่างมากเกินไปเราใส่ปุ๋ยเข้าไปนะคะ ปุ๋ยที่ให้ไปก็ไม่สามารถที่จะถูกพืชนำไปใช้ได้ ก็เป็นการเสียต้นทุนไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ นอกจากนี้ถ้าเราทราบโครงสร้างดินหรือว่าทราบในส่วนของปัญหาของดินของเรานะคะ ก็อาจจะมีการแก้ปัญหาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงสภาพดิน อาจจะมีการใส่โดโลไมต์ การใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หรือว่าการเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดิน เพื่อที่จะย่อยสลายดินนะคะ ให้สามารถมีโครงสร้างดินที่ดีได้ ก็สามารถที่จะปรับสภาพดินให้ดี ให้เหมาะสมกับการปลูกกาแฟ ซึ่งถ้าดินดีน้ำดีนะคะ ก็สามารถทำให้ต้นกาแฟนั้นมีสุขภาพที่ดี และก็มีผลผลิตที่ดีได้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ในเรื่องของดินในเรื่องของปุ๋ยสามารถลดต้นทุน ซึ่งเป็นปัญหาของเกษตรกรได้นั่นเองค่ะค่ะ และนี่ก็คือแนวทางในการแก้ปัญหาและแผนการปฏิบัติ เพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถที่จะแก้ปัญหาการผลิตกาแฟ ด้วยเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟู เพื่อเข้าสู่การเกษตรอย่างยั่งยืนได้ค่ะ
สรุปสาระสำคัญของการปรับเปลี่ยนการผลิตกาแฟด้วยเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนะคะ โดยหลักค่ะเป้าหมายหลักๆของการทำเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนะคะก็จะมีอยู่สี่ด้านด้วยกันนะคะจะเป็นเรื่องของดิน เป็นเรื่องของตัวเกษตรกร เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพนะคะเป็นเรื่องของน้ำมาดูในเรื่องของดินนิดนึงค่ะในเรื่องของดินการทำเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนะคะจะสามารถช่วยควบคุมการพังทลายและการไหลบ่าของดินได้นะคะ ช่วยเรื่องของการลด การไถพรวนและก็การอัดแน่นของตัวเนื้อดินนะคะช่วยรักษาสิ่งปกคลุมดินอย่างถาวรนะคะช่วยในเรื่องของการหมุนเวียนการนำอินทรีย์วัตถุการเปลี่ยนแปลงอินทรีย์วัตถุใช้ในแปลงได้นะคะและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการธาตุอาหารในดินให้ต้นไม้ต้นพืชได้นำไปใช้ให้ดีขึ้นนะคะและยังช่วยจัดการกับการใช้สารเคมีที่นำมาใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชในแปลงของกาแฟของเกษตรกรได้ในส่วนของตัวเกษตรกรเองนะคะ การทำเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูก็จะช่วยเพิ่มความหลากหลายในการผลิตสินค้ากาแฟ รวมถึง แหล่งที่มาของรายได้นะคะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการทำเกษตรผสมผสานนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าและก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้อย่างชัดเจนนะคะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนของเกษตรกรได้นะคะและนะคะยังทำให้เกิดสภาพแวดล้อมในการทำงานในแปลงที่ดีนะคะทำให้เกษตรกรมีสุขภาพมีความปลอดภัยนะคะเซฟ ความปลอดภัยของเกษตรกรได้นะคะ เป้าหมายหลักในการทำเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูในประเด็นที่สามนะคะก็คือในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ ข้อดีของการทำเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูนะคะเป็นการช่วยส่งเสริมเพิ่มความหลากหลายในการเพาะปลูก ในแปลงได้นะคะช่วยจำกัดการใช้สารเคมีนะคะในการกำจัดศัตรูพืชสารเคมีในการป้องกันกำจัดวัชพืชในแปลงได้ ยังช่วยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสำหรับพืชสัตว์ป่าและก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆในแปลงได้นะคะ และยังช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพอย่างเช่นการควบคุมแมลงศัตรูพืช ผึ้งชันโรงนะคะช่วยในการผสมเกสร ให้กับกาแฟนะคะทำให้กาแฟให้ผลผลิต ที่สมบูรณ์แล้วก็ให้ผลผลิตที่ มีปริมาณมีคุณภาพนะคะในประเด็นเรื่องของน้ำค่ะ จะเป็นการช่วยควบคุมการพังทลายและการไหลบ่าของดินนะคะ พร้อมกับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแทรกซึมน้ำรวมถึงการอุ้มน้ำของดินนะคะไว้ได้นะคะ มีการช่วยป้องกันการปนเปื้อนของแหล่งน้ำจากสารเคมีที่นำมาใช้ในการกำจัดศัตรูพืชรวมถึงปุ๋ยที่ใช้ในแปลงด้วยนะคะ และยังใช้น้ำนะคะมีการใช้น้ำในชลประทานได้อย่างมีประสิทธิภาพท้ายที่สุดนี้ อยากจะให้เกษตรกรทุกท่านตระหนักและนำระบบเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟูมาปรับใช้ในแปลงเกษตรของท่านช่วย อนุรักษ์ปกป้องทดแทนและฟื้นฟูแปลงกาแฟของท่านให้มีการผลิตที่มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ